รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน แต่เหมาะกับนักศึกษาวิชา ITFUND ทุกท่านนะจ๊ะ
ณ สถานที่แห่งนี้ เป็นสุสานคอมพิวเตอร์ มีคนพบเห็นชายใส่แว่น ใส่เสื้อคอเต่า กางเกงยีนอยู่บ่อยครั้ง จนนิสิตแถวนี้ขนานนามว่า ผีตีฟจ็อบ ในชั้นชั้นนี้ มีคนใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี และโดนหลอกอยู่บ่อยครั้ง จนบางครั้งถึงกับหิ้วคอมกลับไปทำบ้านเลยทีเดียว สำหรับผู้ใช้แม็กนั้น ไม่พบเจอเหตุการณ์อันใดเลย หรือนี่อาจจะเป็นผีตีฟจ็อบก็เป็นได้
ครับ ช่วงล่าท้าผี เรามีผู้เข้าแข่งขันสองคนนะครับ เราจะส่งพวกเขาไปปฏิบัติภารกิจกันเดี๋ยวให้พวกเขาแนะนำตัวกันก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิติมาวรรณวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเดชาธรนนใจครับ
ครับในลำดับต่อไปนะครับ เราจะส่งพวกเขาขึ้นไปพิสูจน์ บนชั้นสามของ ซี บี สอง นะครับ ว่ามันมีอะไร ตามเรามาเลยครับ
ลิฟต์มันโคลงเคลงมากเลยครับ สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
เอาละครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงชั้นสามแล้วนะครับ น้องนิ้งรู้สึกยังไง
กลัวมากเลยค่ะ
เรามาถึงห้องสองสามหนึ่งสามแล้วนะครับ ให้เข้ามาในห้องเลยนะครับ ตอนนี้ผมสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง นั่นคงจะเป็นหุ่นที่เขาให้เราไปเอาแปรงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรน้องนิ้งน้องนิ้งเป็นอะไร จับมือน้องนิ้งเหรอครับ ใช่ใช่ เฮ้ยไม่ออก โอเคครับ ตอนนี้เราได้แปรงออกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเสียงอะไรครับตรงนี้ตรงนี้ยินเหมือนเขาได้ยินเปล่า
ได้ยินค่ะ
งั้นเรารีบออกจากห้องกันดีกว่าครับ
น้องนิ้ง ไม่เล่นออกมาเองนะครับเมื่อกี้ เอาครับพี่ก่อนผมไม่ไหวแล้วครับที่นี่มันเฮี้ยนมากเลยครับ อะไรนะครับจะให้ผมทำต่อครับ คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมเครื่องชาร์จฮาร์ดดิสก์เต็มไฟล์ขยะล้นเครื่อง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย Disk Clean Up
ว้าว
แค่เพียงคลิกขวาที่ไดรฟ์ C แล้วเลือก Property กด Disk Clean Up เห็นไหมครับแค่เพียงกดกดกด Disk Clean Up จะทำให้คุณทุกอย่าง
โอ้จอสมันยอดมาก
เพียงแค่คุณโทรมา ECHO Direct ในตอนนี้ เรายินดีสมนาคุณน้องนิ้งให้ไปออกเดทกับคุณ ฟรีหนึ่งวัน
โอ้ย โหอะไรวะหมดแล้ว เฮ้ย อย่างนี้ต้องเรียกทำความสะอาดคีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้
วิธี ทำความสะอาดปุ่มคีย์บอร์ดนะคะ ก็อันดับแรกก็เคาะเคาะก่อนเคาะเคาะเพื่อให้เศษขนมหรือว่าเศษฝุ่นที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่พอจะหล่นมาได้เนี่ย ชุบแอลกอฮอล์หรือว่าสำลีมาเช็ด แล้วเช็ดตามปุ่ม ด้วยความห่วงใยจาก ECHO กระทรวงสาธารณดิบ ไม่สุข
เอาครับพี่ก่อนผมไม่ไหวแล้วครับที่นี่มันเฮี้ยนมากเลยครับ อะไรนะครับจะให้ผมทำต่อครับ เอาละครับน้องนิ้ง
ครับผม
เรามาเปิดไฟกันดีกว่าครับ คุณหายไปไหนน้องนิ้ง
หายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว
ใจเย็นนะครับน้องนิ้งใจเย็นครับ เรารีบทำภารกิจดีกว่าค่ะน้องนิ้งจะได้เสร็จๆป่ะทางนี้ค่ะ แน่ค่ะที่เราต้องแกะออกมา
แกะเหรอ
ค่ะ
แกะไงอ่ะ
ต้องฉีกมา สงสัยเป็นนี้แหละเนาะนะครับนี่มาพี่กรณ์ครับให้ผมแกะเคสออกมาเลยใช่ไหมครับ โอเคครับน้องนิ้งเรามาต้องจับเคสนอนหงายนะครับ เบาๆค่ะ
อ่ะครับ เราจะมาทำความสะอาดเคสกันนะครับ สังเกตดูว่าฝุ่นเยอะมาก อ่ะ เราจะถอดการ์ดจอออกมาเป่านะครับ เราต้องขันน็อตตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับ ฝุ่นจะออกนี่ฝุ่นเยอะแยะเลยครับ ต้องนิ่งใจเย็นครับ อ่ะ ปัดเสร็จนะครับ เราต้องใช้ยางลบนะครับ ยางลบ ลบตรงส่วนที่เป็นทองแดงสัมผัสนะครับ ต่อไปที่เราจะถอดคือแรมครับ เราจะถอดฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์จะมีสกรูทั้งสองฝั่ง ต่อไปนะครับ เราจะทำความสะอาดหน้าเคสกันนะครับ อ่ะ แกะไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันหัก อ่ะ เราจะให้ดูฝุ่นข้างในหน้าเคสนะครับ รบกวนซูมเข้ามานะครับ นี่ครับ ไม่อยากถอดเลย ครับ สังเกตดูครับ ฝุ่นกวาดได้เป็นก้อนเลยครับ เราปัดลงรูพัดลมก็ได้เราเกลียน จริงๆแล้วเราควรจะมีพัดลมเป่าอีกนะครับ แต่ถือว่าแค่นี้ก็พอเพียงแล้วสำหรับทั่วไปนะครับ อันนี้นะครับ เราสังเกตดูครับฝาเคสครับ นี่คือส่วนของแผ่นเมนบอร์ด จะเห็นว่าฝุ่นเยอะอยู่ เห็นไหมครับ ว่าฝุ่นมันเงียบมากครับ ขั้นแรกสิ่งที่ควรใส่ก็คือฮาร์ดดิสก์ครับ ก็คืนครับแรม อ่า ใส่คืนครับ สังเกตนะครับ ล็อกจะดังกิ๊ก อ่ะ ต่อไปครับ ส่วนของ วี จี เอ card ครับ การ์ดจอ ตอนนี้เราประกอบคืนหมดแล้วครับ เราลองต่อสายไฟแล้วนะครับ เราจะมาลองเปิดเคสกันนะครับ อ่ะ ครับ สังเกตว่าพัดลม ซี พี ยู หมุนนะครับ ไฟ แอล อี ดี ติด อ่ะ เรามาดู เราจะรอมันบูตเข้า Windows นะครับ อ๋อ เกิด error ครับ มัน มันไม่มีคีย์บอร์ดครับ ครับ หลังจากเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ test แล้วใช้ได้ เราก็ปิดฝาเคสครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเคสเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำไงต่อดีครับ โอเคครับ ยกลงไปข้างล่างเลย